รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กชวนคุยค่ะ
ครับผม คุยกันคราวที่แล้วคุยถึงเรื่องของการขายตรงที่เราจะเลือกบริษัท
ขายตรง ใช่ค่ะ
ใช่ไหมว่าบริษัทไหนที่อ่า
จะต้องทำให้ถูกวิธียังไงอะไรยังไง
อ่า ใช่แล้วก็ เราจะมีความมั่นใจกับบริษัทยังไง
ใช่ค่ะ
นะครับคราวที่แล้วก็ติดค้างกับท่านดรนพรุตไว้
แล้ววันนี้ ใช่
นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันต่อนะครับแต่ช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
เอาละครับมาพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับท่านดรนพรุตเวชกุลนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุยกันไม่จบเรื่องนี้คุยกันไม่จบ
เจอกันตอนดึก
ใช
ครับผม
เผื่อเป็นอาหารสมองก่อน
่
โอ้โห
นอน
ค่ะ
แน่นอนเลยเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณได้เลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
คราวที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องการเลือกบริษัท
ครับผม
อืม
นะครับว่าบริษัทขายตรงที่ดีต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
คราวที่แล้วก็ถึงเรื่องจดทะเบียนนะครับต้องจดทะเบียน
อ่า จดทะเบียนอ่าพาณิชย์
พาณิชย์กับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จดทะเบียนสคบ
สคบ
ใช่
ครับผม
นะครับผมอ่ะแล้วมีจุดอื่นอีกไหมที่เราต้องดู
ครับ ทีนี้ก็ที่ผ่านมาก็จะมีปัญหากันเยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
เวลามีบริษัทขายตรงไปตามภูมิภาคต่างๆ
ครับ
อืม
ก็จะไปเช่าโรงแรมประชุมบ้าง ไปเช่าห้องแถวประชุมบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
หรือไปประชุมกันตามบ้านของลูกค้าต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็มีการเอาหนังสือจดทะเบียนไปแสดงเหมือนกันแต่ปรากฏว่าบางทีเราไปตรวจสอบแล้วนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ไม่มีตัวตนจริง
อ๋อมีแต่ paper แต่ไม่มีอาคารไม่มีสถานที่ไม่มีออฟฟิศ
ครับ <laughs> มันเอกสารมันทำปลอมได้ ใบ
อ๋อ
อ๋อ
เอกสารการจดทะเบียนมันก็ทำปลอมได้
ครับผม
อ้าว แล้วอย่างงี้เราจะเช็กยังไงอะคะ?
นะครับเพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องถ้ามันจะให้แน่ใจ
ครับ
ค่ะ
เราจะร่วมธุรกิจเนี่ยอยากจะให้ตรวจสอบว่าเขามีความน่าเชื่อถือขนาดไหน
ครับ
ค่ะ
นะครับมีที่อยู่มีเบอร์โทรที่ติดต่อได้ไหมลองโทรดูซิ
อืม อ่า
มีตัวมีตนไหม
ครับ
ค่ะ
นะครับเหมือนพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ตรวจสอบเดี๋ยวนี้ตรวจสอบจากเว็บไซต์ก็ได้
ค่ะ
อืม
นะครับของกระทรวงพาณิชย์
อ๋อ
นะครับของสคบ
ครับ
สายด่วนของสคบ
อ่าโทรเข้าไป
โทร
ว่า
เลย
ถามว่าเอ๊ะบริษัทชื่ออย่างนี้อย่างนี้มันมีจดทะเบียนจริงไหมมีทะเบียน
อื
ครับผม
กับหน่วยราชการจริงไหม
ม
ครับ
เออ
นะครับอันนี้ก็คือการตรวจสอบนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะดูว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยนะครับเมื่อมีสำนักงานแล้ว
ค่ะ
ครับ
ถือว่ามีที่ตั้ง
ครับ
นะมีตัวมีตนอยู่จริงแล้วความน่าเชื่อถือของที่ตั้งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับมันก็บ่งบอกถึงความพร้อมของบริษัท
อ๋ออาคาร
ค่ะ
นะครับใช่
สถานที่อะไรต่างๆไม่ใช่ไปอยู่
นะครับทุนจดทะเบียน
นู่นบ้านบ้านนอกบ้านนานู่นอืม
มีแล้วแต่อาคาร อาคารสถานที่
ครับ
นะครับไม่ใช่เป็นห้องแถวเล็กๆ
เออ
ค่ะ
นะครับอุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือการตกแต่งอะไรก็ไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะครับมันก็ต้องดูนิดนึง
ครับ
นะครับว่าเขามีพนักงานพร้อมไหมพนักงานดูแล้วท่าทางน่าเชื่อถือไหม
ค่ะ
ตรงนี้จริงๆเลยนะครับเพราะว่าเห็นเคยที่เป็นข่าวเป็นอะไรมาพวกบริษัทแชร์ลูกโซ่เนี่ย
เออ ครับผม
ค่ะ
วันนี้มีตัวตนแต่พรุ่งนี้มันหายไปหลบมันยกออกไปหมดเลยปุ๊บ
ใช่
ใช่
ปุ๊บ
ใช่
มันปิดประตู
เหลือแต่ห้องล้างเฉยๆ
ครับผม
ใช่ค่ะแต่บางคนน่ะค่ะ
แล้วมันไม่มีความน่าเชื่อถือ
ครับ
ผู้บริโภคบางคนก็ยอมนะคะ
อืม อ๋อรู้แล้วก็ยอม
อาจารย์ยอม
ครับ
รู้แล้วก็ยอมที่จะ
เพราะ
คือมันเป็นเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับ
เป็นเพราะอะไรอะคะ?
ครับ
ทั้งสองท่านนะฮะคนไทยเนี่ยครับชอบเล่นหวย
อืม
ชอบรวยง่าย
อ๋อเออนั่นนั่นนั่นผม
อา
นะครับรู้บางทีรู้ว่ามันไม่ถูกต้อง
ว่านะ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคิดว่าตัวเองไม่ใช่คนสุดท้าย
ใช่ ต้อง
เดี๋ยว
อืม
ฉันเป็นคนแรกอะไรอย่าง
ฉันได้ก่อนแล้วฉันก็จะเลิก
อืมใช่
งี้
คนอื่นช่างมัน
ใช่ใช่เขาเขามักจะพูดมักจะว่าเฮ้ยบริษัทมันเปิดใหม่ช่วง
นะครับแต่ปรากฏว่า ใช่
เออ
นี้ได้แน่ได้แน่
นะปรากฏว่าไม่มีใครได้เลยระหว่างเขาจะให้พวกท่านได้กับบริษัทได้เขาจะให้
ใช่ค่ะ
ครับ
ใครได้
อ่ะเขาได้สิครับ
ก็เขาตั้งใจโกงอ่ะเขามาเพื่อ
เขาต้องฉ เขาต้องฉลาด
ใช่ไหม
โกงอ่ะ
อ่
กว่า
ใช่ไห
า
ใช่
มครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้บริโภคเองนะครับหรือพี่น้องประชาชนเอง
ใช่ครับ ครับ
ที่ประสงค์จะเข้าร่วมธุรกิจ
ครับผม
นะครับก็ต้องพิจารณาให้ดี
อืม
ครับต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ให้ดี
นะครับอ่าเรื่องเอาเรื่องบริษัทก่อน
ครับ
ค่ะ
นะมีตัวมีตนอยู่จริงก็ค่อยว่ากันมีชื่อเสียง
ผม อืม
อืม
มีตัวตน
ครับผม
ค่ะ
นะครับก็ค่อยเชื่อถือ
ครับผม
นะถ้าไม่มีชื่อเสียงไม่มีตัวตนนี่ก็ถ้าเราเสี่ยงเข้าไปร่วมด้วยก็แสดงว่าก็ไปวัดดวงกันข้างหน้า
โอ้
อ่า
ค่ะ
อ่าครับผม
นะครับโอเคนะครับช่วงนี้นะครับได้ละรู้แล้วนะครับ
อืม รู้แล้วว่าจะเลือกยังไง
ว่าจะต้องอ่าไปเช็คกับสคบก่อนเลยง่ายที่สุดนะครับ
<chuckles> สอง ยกกิ้งก้างกันเข้าไปเลยว่ามีจริงไหม
<laughs> นะครับ
มีตัวตนไหม โอเคค่ะ
โอเคครับนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับเพราะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่ต้องคุยกันต่อครับ
ค่ะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
เออ
ทีนี้เราก็อยากจะรู้อีกแล้ว
เรื่อง เรื่องของสินค้าล่ะคราวนี้นะครับเรื่อง
ใช่สินค้าเป็น
ครับ
คุณภาพของสินค้าเนี่ย
ยังไง อืม
ครับ
มันได้คุณภาพจริงหรือเปล่า
ครับ
ผ่านอะไรมาบ้างมีการตรวจสอบอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็สินค้าที่ฮิตในระบบธุรกิจขายตรง
ครับ
ค่ะ
ยุคแรกๆนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นสินค้ากลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม
อืม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะมีสินค้ากลุ่มของเครื่องใช้ในครัวเรือน
ครับ
อื
นะครับ ก็อย่างยาสีฟันสบู่ผง
ม
ครับ
ซักฟอก
อ่า
น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำ
ครับเครื่องกรองน้ำอะไรต่างๆที่
ค่ะ
ใช่ฮะก็คือสิ่งที่มันต้องจำเป็นต้องใช้ในบ้านในครัวเรือน
เราใช้ในชีวิตประจำวัน ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงาม
อืม
นะครับ อันนี้สองตัวนี้ก็จะเป็นสินค้ายอดฮิต
อืม
ครับ
ของธุรกิจขายตรงมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิม
ครับผม ครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าระยะหลังเนี่ยนะครับก็มีสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามาแล้วฮิตมาก
ครับ
นะครับ ก็คือสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริม
อืม
นะครับอาหารเสริมเนี่ยตอนหลังๆมาเนี่ยนะครับโลกเราเนี่ยมันมีความเสื่อมสภาพ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับมลภาวะนะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเสื่อมโทรมทรุดโทรมด้านสุขภาพก็จะมีเยอะขึ้นเยอะขึ้น
มลภาวะเยอะแยะอืม ครับ
ค่ะ
ยิ่งอนาคตก็มีแนวโน้มว่าจะมากขึ้น
อื
ครับ
เพราะฉะนั้นคนยุคปัจจุบันนี้ก็หันมาใส่ใจ
ม
ดูแลตัวเอง
ค่ะ
ดูแลตัวเอง
ครับ
นะพอดูแลตัวเองปั๊บเนี่ยนะครับแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยจะให้เราไปออกกำลังกายให้ครบ
โอ้โห
ให้สมบูรณ์ให้พร้อมจะไปกินอาหารให้ครบให้สมบูรณ์จะ
ยากมากครับ ครับ
ค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอจะไม่เครียดเลยมันเป็นไปไม่ได้
อืม โอ้โหนอนจะไม่พอ
ครับผม
ติดอยู่บนถนนนี่นานมาก
ใช
เมื่อมันเป็น
นะครับ
่
ไปไม่ได้เนี่ยก็ต้องมีทางเลือก
อืม ครับผม
นะเขาเรียกว่าการแพทย์ทางเลือกอะไร
อืม
ครับ
เงี้ยนะก็ใส่ใจดูแลสุขภาพส่วนหนึ่งที่เป็นทางออกก็คืออาหารเสริม
อืม
ครับผม
นะครับก็เป็นที่นิยมมากขึ้น
ครับ
นะทีนี้ สินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมก็ดีความงามก็ดี
ค่ะ
นะครับอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆก็ดีที่เป็นที่นิยมเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
อือฮึ
เราก็จะต้องดูว่าสินค้าเหล่านั้นเนี่ยมีมาตรฐานแค่ไหน
อืม อ่า ดูยังไงครับ
นะครับเขาก็จะมีมาตรฐานการผลิตใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรม
อืม
นะครับหรือมีโรงงานอุตสาหกรรมที่มีตัวมีตน
ค่ะ
ครับ
นะมีที่ตั้งมีชื่อ
ค่ะ
อืม
เสียงนะครับอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดู
อืม
สำคัญเลย
นะครับสำคัญครับคือพอมีใบอนุญาตปั๊บเนี่ยดูอีกนิดนึงสิ
นะครับ ครับ
ค่ะ
ข้างกล่องข้างฉลากเนี่ยเขามีแจ้งที่อยู่ของผู้ผลิต
อ่า ครับ มีเลข
ค่ะ
นะชัดเจนไหมมีผู้จำหน่ายชัดเจนไหม
ที่หรือเปล่า ครับผม
มีเลขทะเบียนออยอชัดเจนไหม
อืม อือฮึ
ครับ
นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อสอบถามได้ไหม
อ
อืม
นะเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมนะ
ืม
call center ครับผมอืม
โล่งอกไปอีกหนึ่งเปลาะนะครับอ่ะ
ใช่ เห็นไหมเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะในสัปดาห์หน้า
นะครับ นะครับผม ครับผม
เราก็อยากจะรู้ถึงเรื่องสินค้าให้ลึกๆกว่านี้เขาบอกว่ามีอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าขายตรงเนี่ยชอบขายราคาแพงกว่า
ครับผมอืม
อยากรู้ไหม
เออ
แต่เดี๋ยวตอนเดี๋ยวติดท่านผู้ชมไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่ อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้านะครับ
ใช
เพ่ราะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณดรนพรุตเวชกุลมากนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม และผู้สนับสนุนรายการของเราครับ
ค่ะ บริษัท นีโอไลฟ์ อินเตอร์เนชั่นแนล ขายตรงของคนไทยค่ะ
ครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้าน เอ็กแซก และร้านคุณผิงหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ครับนิตยสาร Leader Time นะครับนิตยสารคลินิกสยาม Discovery Channel และ
ค่ะ
นีโอไลฟ์ นะครับ วันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังใจจากคนไกลขอให้สู้ต่อ อย่ายอมท้อ